สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะทำซุปบ่าแขว้งบ่าเขือนะเจ้า หรือว่าตำบ่าแขว้งบ่าเขือนี่เองนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเฮาก็จะมีบ่าแขว้งกุลานะเจ้า หรือว่ามะเขือพวงเนาะ ใจ๊ลูกอ่อนๆ นะเจ้า วันนี้เฮาจะทำซุปหรือว่าตำตวยหัวปลีนะเจ้า ผักบุ้ง แล้วก็บ่าเขือยาวนะเจ้า ถ้ามีผักกูดใจ๊ผักกูดตวยก็ได้นะเจ้า หรือว่าบ่าเขือเปราะอ่อนก็ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า ไปหน้าเตากั๋นเนาะ น้ำฮ้อนน้ำเดือดก็ใส่หัวปลีลงไป แล้วก็เทสะปะผักลงไปนะ เฮาจะต้มรวมกั๋นไปตวยกั๋นเลยนะเจ้า เฮาบ่ได้ต้มแค่สุกนะเจ้า จะใจ๊วิธีต้มจ๋นเปื่อยนะเจ้า หรือจะเลือกวิธีนึ่งก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านนะเจ้า วันนี้แม่ใจ๊ต้มเอาเนาะ ต้มสุกต้มเปื่อยดีแล้วก็มาตักใส่กระชอนนะ หื้อมันสะเด็ดน้ำนะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องต่างๆ ก็จะมีข่านะเจ้า ฟักบางๆ นะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะมาลาบมาสับหื้อละเอียดนะเจ้า ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า กระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมจีนก็ได้นะเจ้า สับหื้อละเอียดนะเจ้า ขิงนะเจ้า ใจ๊ขิงแก่ก๋างๆ นะเจ้า หั่นซอยแล้วก็มาสับหรือมาฟักหื้อละเอียดนี่เองนะเจ้า ในส่วนของแคบหมูเนี่ยก็ทุบๆ เอาก็ได้ หรือจะสับเอาก็ได้นะเจ้า เทเครื่องใส่รวมไปตวยกั๋นเลยนะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแก๋งนะเจ้า ก็จะมีพริกแห้งนะเจ้า ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยนะเจ้า ชูรสเล็กน้อยนะเจ้า แล้วก็รสดีนิดหน่อยนะเจ้า กะปิเหียน้อยนึ่งนะเจ้า ลืมใส่หอมเตียม ใส่หอมเตียมลงไป ตามด้วยหอมบัวนะเจ้า น้ำปลาฮ้าใส่ลงไปเนาะ แก๋งเมืองต้องใส่ปลาฮ้าเยอะๆ มันถึงจะลำนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งหื้อละเอียดเนาะ ละเอียดดีแล้วก็เอาบ่าแขว้งบ่าเขือนะเจ้า ตี้เฮาต้มตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า เฮาจะโขลกหื้อพอหยาบๆ นะเจ้า บ่ต้องละเอียดจ๋านะเจ้า พอหื้อหันน้ำหันเนื้อหน่อยนึ่งนะเจ้า ทุบหื้อมันแตกๆ นะเจ้า เพราะว่าผักต้มนี่มันเปื่อยแล้วนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็เทใส่ภาชนะนะเจ้า ใส่รวมๆ กั๋นไปเลยเนาะ คราวนี้ก็ไปหน้าเตากั๋นได้เลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า หอมได้ที่ก็เอาทุกอย่างลงไปผัดนะเจ้า จริงๆ แล้วบ่าแขว้งบ่าเขือเฮาก็ต้มสุกเรียบร้อยนะ เฮาก็มาผัดหื้อเข้าพริกเข้าแก๋งนะเจ้า เข้ากับเครื่องแก๋งนะเจ้า ส่วนขิงข่านะเจ้า แคบหมูเดี๋ยวเฮาจะตามหลังเนาะ ใส่แคบหมูไปก่อนเดี๋ยวมันจะโยมนะเจ้า มันจะไม่กรอบนะเจ้า ได้ที่แล้วก็แคบหมูนะเจ้า ขิงข่านะเจ้า ตี้เฮาหั่นซอยตะกี้ใส่ลงไปเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จ๋างหยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จ๋างหยังแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นเมนูไทบ้านนะเจ้า โบร่ำโบราณนะเจ้า ซุปบ่าแขว้งบ่าเขือนะเจ้า คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าตำบ่าแขว้งบ่าเขือนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า ซุปบ่าเขือใส่แคบหมูเจ้า